สวัสดีค่ะ สวนธนพัฒน์สกลนครค่ะ ตัวนี้เป็นท่อนพันมัน ห้า นาทีค่ะ ตัวนี้เป็นชุด สิบ ท่อนนะคะ ทางสวนตัดเพื่อเตรียมจัดส่งให้กับคุณพี่ อยู่ที่ตำบลกุดหว้า อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ มัน ห้า นาทียังเป็นที่ต้องการทางตลาดอยู่นะคะ ตอนนี้คุณพี่ก็ติดต่อกับทางสวนเข้ามาค่ะ เพื่อสอบถามเกี่ยวกับท่อนพันมันค่ะ แล้วก็ สั่งกับทางสวนนะคะ เพื่อลงปลูก เพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะคะ ที่สนใจหรือมีข้อมูลสอบถามค่ะ เกี่ยวกับต้นพันธุ์มัน ห้า นาทีค่ะ ก็สามารถติดต่อสอบถามกับทางสวนเข้ามาได้ค่ะ ที่เพจ Facebook สวนธนพัฒน์สกลนคร แอดไลน์เบอร์โทรศัพท์ค่ะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า แปด สาม เก้า หรืออีกหนึ่งช่องทางการติดตามทางสวนค่ะ พี่ๆเพื่อนๆสามารถติดตามทางสวนได้ผ่านช่องทาง YouTube ค่ะ พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat Garden ค่ะ